นักเขียนชื่อดังสับแหลกโวยข้อมูลศบคล้าหลัง ไม่เปิดเผยความจริงที่ประชาชนต้องรู้ ยัดเยียดข้อมูลเก่า แถมยังภูมิใจในอัตราการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลก แน่นอนว่าโรคโควิด สิบเก้า ไม่ได้ระบาดเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้น ซึ่งมันเป็นโรคระบาดที่ทั่วโลกต้องรับมือกับมันให้ได้ ซึ่งกว่าแต่ละประเทศจะรับมือได้ ก็ต้องแลกมาด้วยกับอัตราการเสียชีวิตของพลเมืองในประเทศนั้นๆ นั่นคือบทเรียนสำคัญว่าจากนี้ต่อไปเมื่อมีวัคซีนที่สามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้แล้ว เรื่องดังกล่าวต้องไม่เกิดขึ้นอีก ทว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยล่าสุดยังคงมีผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งข้อมูลล่าสุดพบว่าผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย เสียชีวิตเพิ่มอีก สองร้อยสามสิบเก้า ราย จนล่าสุดมีผู้ป่วยสะสมแตะที่ หนึ่ง ล้านรายแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านนางสาวสรณี นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์ นักเขียนนักแปล ชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้จนกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจว่า อยากเห็นสื่อมวลชนทั้งหลายเลิกเผยแพร่ความเข้าใจผิดที่รัฐบาลสร้างจากตัวเลขที่ใช้ในทางที่ผิดได้แล้วนะคะ เวลารายงานสิ่งที่สธ.ศบค พูดรายงานแต่ตัวเลขประจำวันจริงก็พอ เช่นจำนวนผู้ป่วยหรือผู้เสียชีวิตในแต่ละวันก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องรายงานการตีความตัวเลขที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดด้วย ยกตัวอย่างเช่นเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แถลงว่าอัตราการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ของไทยยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลก แล้วสื่อก็พร้อมใจกันพาดหัวแบบนี้ตามที่สธ.เป็นนกแก้ว เป็นนกขุนทอง เช่นเดียวกับสื่อเจ้าดังรายหนึ่ง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วคำพูดนี้ถูกต้องก็ต่อเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยสะสม ตั้งแต่โลกเริ่มเจอโรคระบาดนี้เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับปีก่อนที่มีวัคซีนเท่านั้น ซึ่งการเปรียบเทียบสะสมแบบนี้ตั้งแต่ปีมะโมไม่มีใครเขาทำกันแล้ว เพราะไม่มีใครเห็นภาพสถานการณ์ที่แท้จริงณปัจจุบัน สมมติว่ามีคนพูดว่า จี ดี พี ของเรายังเติบโตอยู่กว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลก โดยเอา จี ดี พี ตลอด ยี่สิบ ปีมาเปรียบเทียบ แทนที่จะเอาข้อมูลไตรมาสล่าสุดมาเปรียบเทียบ คำพูดนี้ต่อให้จริงก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลย เพราะเราสนใจการเติบโตในปัจจุบันมากกว่านะครับ ดังนั้นถ้าจะเปรียบเทียบสถิติโควิด สิบเก้า ที่จะบอกเราเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันเปรียบเทียบกับต่างประเทศได้ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการป่วย อัตราการเสียชีวิต อัตราการฉีดวัคซีน หรือสถิติอะไรก็ตาม ทั้งหมดนี้ควรเปรียบเทียบประกอบไปด้วย หนึ่ง ต่อจำนวนประชากร เพราะประเทศเล็กประเทศใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ ข้อ สอง ใช้ค่าเฉลี่ยสะสม เจ็ด วันย้อนหลัง เพื่อฉายภาพแนวโน้มล่าสุด ถ้าตัวเลขประจำวันล่าสุดจะไม่เห็นภาพแนวโน้ม ไม่ใช่ใช้ค่าเฉลี่ยสะสมตั้งแต่ปีมะโวที่สธ.ทำนะครับ ภาพประกอบนี้แสดงให้เห็นอัตราการเสียชีวิตยืนยันจากโควิด สิบเก้า นะครับ ต่อประชากร หนึ่ง ล้านคนโดยใช้ค่าเฉลี่ย เจ็ด วันย้อนหลังของประเทศไทยเทียบกับทั่วโลกและทวีปเอเชียตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นได้ว่าประโยคอัตราการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ของไทยยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกที่สธ.อ้างไม่เป็นความจริงแล้ว ถ้าดูสถานการณ์ในปัจจุบันจริงๆ ไม่ใช่ตัวเลขสะสมตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าใช้ข้อมูลตัวเลขสะสมก็ไม่ควรใช้คำว่าสถานการณ์เลย ควรใช้คำว่าผิดฝาผิดตัวมากกว่านะครับ ความจริงก็คืออัตราการเสียชีวิตของประชากรย้อนหลัง เจ็ด วันของไทยสูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกกว่า สอง เท่า และสูงกว่าค่าเฉลี่ยทวีปเอเชียราว สองจุดหก เท่า จะเขียนอภิปรายเรื่องการใช้สถิติในทางที่ผิด ห้าถึงหก ตัวอย่าง และการใช้ประเมินสถานการณ์ที่แท้จริง ลงคอลัมน์ต่อไปนะครับ แฮชแท็ก เฮ้อ แฮชแท็ก มหากาพย์การสื่อสารบิดเบือน นี่อันตรายไม่แพ้ มหากาพย์วัคซีนเลย อย่างไรก็ตามทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบค มักจะแถลงข้อมูลถึงสถานการณ์โควิดทั่วโลกอีกด้วย ก่อนที่จะรายงานความคืบหน้าในประเทศไทย ซึ่งบ่อยครั้งจะนำข้อมูลมาเสนอว่าที่ต่างประเทศมีจำนวนผู้ติดเชื้อที่มากกว่าประเทศไทย ซึ่งถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยแล้วที่ประเทศไทยยังถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ต่ำ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว และคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมนะครับ